ครับก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาสัมภาษณ์ พ่อชัยหมอผีเขมรนะครับผมวันนี้มาแบบด่วนๆนะครับ FC เพราะว่าวันนี้ทางแอดมินก็จะพา ไอซิดไปเอาเมียนะครับแต่ปรากฏว่าพ่อชัยโทรมาหาด่วนนะครับผม ทางช่องก็ขออนุญาต สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับในปั๊มนี่แหละครับ FC ครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์พ่อชัยหมอผีเขมรนะครับว่าแนวทางพ่อชัยจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
ทานแป๊บหนึ่งเด้อ
จ้าจ้า
ช่วงนี้กำลังรอนะครับผม
ค่ะฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
อัน FC โทรมาหลายหลายโทรซุมื้อแม่พ่ออันเพิ่นอยาก
เออเพิ่น
ถามว่าพ่อไปเฮ็ดเอาเลขไปงวดนี้
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
โอ้พ่อไปเฮ็ดมาจักรอบละค่ะ
เฮ็ดทีเดียวแล้วก็ซ่องทีเดียวมันผ่านนี่ล่ะ
โอ้
ซ่องนี่ เรียบร้อยเลย
บ่ซองดูเนาะพ่อเนาะ
ทีเดียวจบ
อืม ค่ะคือยินข่าวว่ามี FC ไปนวดนำอยู่บ้านบ่ค่ะ
เออเพิ่นมานวดอยู่เพิ่นมากลับนี่แหละเพิ่นมานอนอยู่3มื้อนี่ล่ะเพิ่นไงมาสู่
โอ้
โอ้
ดอนโอ้ย
โอ้มาจากอุดรเหรอพ่อ
ขอนแก่นนำเพิ่นไงมาจากขอนแก่น
ขอน โอ้ครับผม
เพิ่นไปนวดพร้อม
มาวันกลับ
อืม
แม่นแล้วมาอยู่ทั้ง3คืนเลยกลับนี่ล่ะ
อืม เพิ่นเมื่อแล้วบ่
บ่กำลังสิเมื่อเฮาเขาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่อยู่นี่ยังอยู่
มา
<laughs> ค่ะ FC คิดฮอดหลาย
ว่าเมื่อ
FC คิดฮอดพ่อ
เออปล่อยไปเพิ่นที่
โอ้ ตัวใดพ่อได้แล้วแม่นบ่
972
972
972
อืม ตัดเลนเอาอยู่ในนี่บ่
แล้วก็ซื้อ97 72นี่ล่ะ
อืมตัวฟัน
ซื้อขึ้นซื้อลงวะพ่อ
ซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วมันลงอย่างแต่แต้มเนาะ
นั่นล่ะ เออให้เด็ดบอกเพิ่นให้เด็ด79
972
72
โอ้79 72 ให้เด็ด
ครับ
เออ
อืมเอา
7972
ไปเอาหม่องใหม่บ่พ่อหรือหม่องเก่า
บอกมึงไหม
โอ้ เอา
เพื่อน เอาทำนี้ก็เด้อออกไปหน้าเอางัวก่อน
โอ
โอ้ขอบ้คุณ
บอก
ครับครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
หลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณ
เพิ่นก็บ่มีเวลาหลายเนาะค่ะโอปอเนาะ
ครับผม
น้องเมย์ก็มานำเนาะค่ะ <laughs> น้องเมย์สิไปแต่งงานอ้ายสิบเด้อค่ะเด้อ
ไปงานแต่งไม่ใช่ไปแต่งงานครับ
ค่ะ โอ้ไปงานแต่ง <laughs> ค่ะ
ครับผม
ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์พ่อชัยหมอผีเขมร เพิ่นกับฟ้าวเพราะว่าตอนนี้มี FC ไปนวดนำเพิ่นหลายค่ะเพิ่นนวดแล้วก็ดูดวงแล้วก็ ตั้งศาลค่ะเพิ่นก็ปัวคนจับเส้นจับเอ็นเนาะเพิ่นก็มียาให้พร้อม ยาสมุนไพรเป็นยาหักไม้ที่เพิ่นไปหามาเอง ล่ะเพิ่นก็ต้มเองหาเองเพิ่นก็บอกสูตรของเพิ่นเนาะ
ครับ
ยาเพิ่นก็ดีดีมื้อนั้นโอปอก็ได้กินอยู่เนาะค่ะ กะมื้อนี้ก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นโดนเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นกับ งานหลายเนาะค่ะบางท่านโทรไปอาจสิบ่ได้คุยเพราะงานเพิ่นก็หลายค่ะเทิงสิไปหาหอยมาขายเทิงสิไปหายามาขายเทิงสิเบิ่งดวงเทิงสินวดเนาะค่ะ กะตอนนี้สายบุญสาย FC ไปนวดนำพ่อชัยหลายนะคะไปนวดฮอดบ้านไปนอนเทื่อละ 2-3 คืนเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีสาย FC โทรเข้ามาหลายค่ะโทรทุกมื้อค่ะทักทุกมื้ออยากทราบตัวเลขหมอผีเขมรเนาะ กะมื้อนี้ก็ได้ทราบไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเลขของเพิ่นนี่อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะโอปอกับน้องเมย์อันบอก FC นำเด้อว่า
ครับ
คันแม่นพลาดนี่คือซื้อขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งคือว่าซื้อขึ้นซื้อลง เลขของเพิ่นคืองวดที่แล้วเห็นบ่อัน
ครับผม
เพิ่นอัน369เนาะเฮาก็ตัด36กับ69มันก็ลงตัวหนึ่งเป็น59ของเราน่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเขาเนาะค่ะ แล้วก็ มาหยังก็อีกเฮืองบางหันเนี่ยเลข59ก็อันอีหยังก็เฮือง
29
29เนาะ
29
ของเพิ่น
ของพ่อชัย 396
ของพ่อไส้เป็น39ก็ลงตัวหนึ่งอีกงวดที่แล้วค่ะอันนี้คืออธิบายให้ FC เข้าใจโดยเฉพาะถ้าเลขอันเลขเต็มให้ซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นว่า ก็มีผู้ซื้อนำอยู่เด้ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็มีโชคมีลาภนำหลายท่านอยู่ ค่ะ เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำพ่อชัยหลายท่านอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
FC กับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับไอ้ปู่ปงเนาะผีแขนขาดเนาะ
ครับ
มื้อนี้ได้วันพระโอปอ
วันนี้แหละครับ
ค่ะป้าเราว่าเราสิเขาไปเอาให้อยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าโอปอเพิ่นโทรหาป้า
ครับ
โทรศัพท์เพิ่นห่างเด้อค่ะ
วันนี้แหละผมจะส่งโทรศัพท์ไปให้ป้า
เพิ่นกำลังหาอันโทรศัพท์ไปให้ป้ามันโทรสัมภาษณ์ยาก
<laughs> ครับ
เพราะว่าส่วนสีสัมภาษณ์ต้องโทรไปหาอีกผู้หนึงให้เพิ่นขี่มอไซค์ไปประมาณ 2-3 กิโลเพื่อจะเอาโทรศัพท์ไปให้ป้ารับ เครื่องเก่าเรามันพังเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ตามให้อยู่เด้อค่ะ ปู่ป่งนะคะ เขตอุบลเซียนอุบลทั้งนั้นเลยค่ะก็มีปู่ป่งกับหมอผีเขมรนะคะ หมอผีเขมรเพิ่นฟันมาตัวใดก็ค่ะ
972นะครับ
โอ้ 972 นะคะ
อ่ะ ขอถ่ายด้วยนะครับ
เอา
อ่ะเดี๋ยวถือให้
972 ค่ะ 972แต่กะ9กับ6ตัวเดียวกันเด้อค่ะ FC
ครับ
เป็น 672 ค่ะ กลับไว้ให้พร้อม คือว่าหันหัวให้พร้อม9กับ6ตัวเดียวกัน 972 672 ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ 972 672ขันแม่น มันขึ้นมันลงมันสิลงจังใดล่ะโอปอ
ก็73
โอ้
นี่นะน่าจะใช่นะ
คันขึ้นเป็น73 คันลงกว่านี้ก็สิเป็น 71ส่วน7นี่คันขึ้นก็สิเป็น82คันลงก็สิเป็น72คือโอ้คันลงก็สิเป็น62 มันก็ตรงกันเนาะ
ครับ ครับ ข้างหน้า ข้างหน้าอาจจะเป็น87อย่างนี้นะครับ <laughs> ครับ
โอ้ ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะค่ะเนาะ
ไม่รู้จะขึ้นตัวไหนแหละแค่นั้นแหละครับ
สำหรับ ผู้ทุนน้อยก็ตัดเด่นเอาโลด
<laughs> ครับ
97กับ72ค่ะ ก็29นี่92กับตัวเก่าเนาะก็มักก็ซื้อติดไว้แน่ฮะมันออกตัวเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างเนาะค่ะ
ส่วน6นี่ก็คือกลับให้นะครับผม6กับ9ก็เลยกลับให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะฮะ เป็นแนวทางของหมอผีเขมรหรือว่าพ่อชัยเรานะครับวันนี้
ค่ะ ผีเขมรชัดเจนอยู่เนาะ
ครับวันนี้เราก็ไม่ได้ไปที่อุบลนะครับผมวันนี้ติดภารกิจ
โอ้ยมันไกลค่ะพี่น้อง 400 โล
ครับมางานแต่งครับมางานแต่งของไอซีดผัวผีแม่ไม้
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับ FC คงไม่ว่ากันนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อชัยนะครับกลับเอานะครับตัดเอานะครับ FC ซื้อขึ้นซื้อลงเอานะครับผม ครับ อ๋อ
ค่ะทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นถ้าชอบก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะ
ครับ
การตัดสินใจอยู่กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะเอา จดไว้เด้อค่ะ672นี่คือเฮาปีนหัวให้เนาะ ปีนให้เนาะค่ะ9กับ6ตัวเดียวกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่า7กับ1ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
เอาเซียนเลขเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกพิจารณาช่วยกันเอา คันขึ้นก็สิเป็น72 73คันลงก็เป็น71ค่ะ
ครับ ส่วนข้าง
ส่วน 97นี่คันขึ้นก็เป็น98ลงก็เป็น96ค่ะ พิจารณาเบิ่งผู้บ่มักขึ้นมักลงเอาตรงๆก็ได้เนาะค่ะ
คือหางเดียวครับของพ่อชัยจะตัดเอาครับ
อันเพิ่นบอกแค่เดียวแล้วอันบ่
ครับผม
งวดนี้อ๋อเพิ่นบ่เอาอีกเนาะ
อาจจะวันสุดท้ายอาจจะย้ำอีกรอบนึง
ก็บ่แน่เนาะ
นะฮะ ครับ
ใกล้ๆมือเฮายับเนาะค่ะขอบคุณ
ครับ
FC หลายๆเด้อค่ะ
ครับผม
เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานค่ะ
ครับ
รวยๆกันสุผู้สุคนค่ะ